ครับนักแสดงทุกคนครับเดี๋ยวเราเตรียมตัว warm กัน warm เสียงพร้อมกันนะครับ warm ตามผมนะครับ I ดังๆด้วยครับผมวิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วย I เดี๋ยววิ่งวนไปวงกลมนะครับผม
อ่า
เอาเร็วๆเร็วๆหลังนั่นน่ะ I ได้เปล่าเอ
อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มท่องบทไปด้วยแล้ว warm ไปด้วยนะครับเริ่มที่อ่าหญิงใหญ่ครับผม
หล่อนมาทำอะไรที่นี่ยะ
ดีมากดีมากครับ
ใครให้หล่อนมาไม่ทราบ
ถูกต้องครับผมชายน้อย action
ชายชื่อ หม่อมหม่อมราชวงศ์ปาทุกชัดสวัสดี
เออสวัสดีพูดให้ชัดด้วย
สวัสดี
อ่าดีมาก
เป็นลูกของหม่อมแม่กะ
เออ
อะไรนะแค่นี้นะ
ก็ก็บทมันมีแค่นี้ครับ
นายพูดต่อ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 กันไปสินี่คือการวางเสียงยะ
ต่อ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 กันอ๋อ
ชายเป็นลูกของแม่กะเป็นหลานชายกลางกะแล้วพี่เป็นใครกะมาจากไหนกะ
อ่ะพอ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 หยุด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 โอ้ยจะไปเลาะเขาทำไมเล่า
พอก็ได้
คุณไปไหนมาครับทำไมมาสาย
เออ
จำบทได้หรือเปล่า
ฉันนั่นแหละ ฮัลโหล อะไรนะ ปิงมาไม่ได้เหรอติดงานแถลงข่าว ปิงเขาบอกว่ามาไม่ได้อ่ะติดงานแถลงข่าวอ่ะ
อ๋อ แล้วใครจะเล่นแทนเนี่ย
งั้นก็ดีนะ
อ๋อ
ฉันจะได้กลับก่อนพรุ่งนี้เจอกันนะคะบ๊ายบาย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณอย่าเพิ่งครับคุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ เดี๋ยวผมเล่นเป็นชายกลางเอง
ฮะ นายเนี่ยนะ
เอ้า ก็ใช่สิครับก็ผมเป็นผู้กำกับนี่บทชายกลางผมก็จำได้ blocking เขาก็จำได้แล้วทำไมผมจะเล่นเป็นชายกลางไม่ได้เลยครับ
ไม่เอาฉันไม่เอานาย
เอ้าทำไมอ่ะ
ฉันเป็นนางเอกฉันก็ต้องเป็นพระเอกได้สิ
เอ้าทีคุณเล่นเป็นนางเอกได้เลยแล้วผมเป็นผู้กำกับทำไมเล่นไม่ได้ล่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฉันไม่เอานายอ่ะ
พอก่อนครับ ตอนนี้มันไม่มีตัวละคร ก็ให้พี่คนนี้เขาเล่นไปก่อนก็ได้นี่ครับ
ถูกผมผู้กำกับนะครับ
ไหนบอกว่า
เป็นนายเอกมือหนึ่งเล่นได้ทุกบทรับได้ทุกคน
อืม
ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ อืม
ยังไงฉันก็ไม่เอานายอย่างนายนี่นะเป็นพระเอกพระเอกของฉันมันต้องซุปเปอร์สตาร์อะ
โอ้ยเอาละเอาละเอาละไม่รู้แหละตกลงตามนี้ครับเดี๋ยวผมเล่นเป็นชายกลางเองอ่าได้
ไม่ ฉันไม่แพ้
เดี๋ยวก่อนเลยคุณอย่าไปตรงนู้นเลยคุณยังไม่ได้ตอบผมเลยนะครับว่าทำไมวันนี้คุณถึงมาสาย ฮะ เป็นนางเอกแล้วมาสายเนี่ยนะฮะ
ฉันตีความอยู่
มีความ
ฉัน ฉันตีความเรื่องพจมานแล้วฉันก็ไม่เข้าใจบทพจมานเลย
น้องน้ำถ้าน้อง
ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายให้ก็ได้นะ
เออดีมากครับพี่นุชอืม
สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจก็แค่ ทำไมพจมานต้องถักเปีย
ฮะ
ไม่ไม่เข้าใจว่าพจมานได้ถักเปีย แล้วจำไม่ได้เลยครับว่าพจมานสมัยจุลศิลปะเขาก็ถักเปียมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
ถูกอืม
นี่มันสมัยไหนยะ ฮึ
เนี่ยดูอย่างพี่นุชสิครับ สมัยก่อนนะเขาเล่นเป็นพจมานนะไม่ว่าจะเป็นละครทีวีละครเว่ทีทั้งขาวจอขาวจอดำเขาก็เล่นไปหมดแล้ว
ใช อืม ถูก
น่ารักจริงๆเลย
ใช่สิก็สมัยนั้นน่ะฉันยังไม่คลอดจากท้องพ่อท้องแม่เลยแล้วมาถักเปียฉันกำลังจะเป็นพรีเซนเตอร์ยาสระผมทำไมฉันต้องมาถักเปียให้ผมฉันเสียด้วยยะ
ผมเนี่ยนะ
แล้วอีกเรื่อง สมัยเนี้ยมันยุคไหนแล้ว ยังไงฉันก็ไม่ถัก
นี่ คุณนางเอกชื่อดังครับคุณดูนี่ครับ ดูเลย ในบทเนี่ยเขาเขียนว่าพจมานสว่างวงเนี่ยต้องถักเปียครับเข้าใจไหมครับคุณนางเอกชื่อดังเข้าใจไหมถักเปีย
ไม่
คุณ
ถ้าทางพี่เขาจะไม่ยอมแน่ๆนะครับเนี่ย
เล่นก่อนแล้วกันนะ นะ
โอเคโอเคครับโอเค โอเคโอเคโอเค ผมไม่แก้บทให้หรอกเสียเวลามามากครับเอาเป็นว่าใครจะถักเปียใครจะตัดผมบล็อกหน้ามาหน้าเต๋ออะไรก็ช่างเขาครับแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาซ้อมแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวซ้อมมาตามบทดีกว่าเอาเข้าที่ครับเข้าที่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 ครับเข้าที่เข้าที่เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเอาเอาเข้าที่นะครับมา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  เก้าอี้ผมไปไหนแล้วครับเนี่ย